แต่ช่วงนี้นะคะถึงช่วงของภูมิภาคยามเช้ากันแล้วไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ภูมิภาคยามเช้าวันนี้เริ่มกันที่ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ โดยท่านสมใจเพชรศรีนวลรองเจ้าแขวงคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และคณะผู้แทนให้เกียรติเดินทางมาศึกษาดูงาน ระบบชลประทานและการผลิตข้าวในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ตามกรอบความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของไทย กับกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ของสปป.ลาว โดยผู้แทนสปป.ลาวสนใจติดตามการบริหารการผลิตข้าวอินทรีย์ครบวงจรของกลุ่มเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์อีสานอำเภอทวัดบุรี การบริหารธุรกิจข้าวครบวงจรและการบริหารจัดการของกลุ่มสหกรณ์เกษตรเกษตรวิสัยจำกัดซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพื้นที่ที่มีชื่อเสียงเรื่องข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้รวมทั้งมีระบบชลประทานที่เหมาะสมสามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพิ่มคุณภาพข้าวให้แก่เกษตรกรเพื่อนำไปพัฒนาต่อไป นายพงศักดิ์วังเสมอผู้ราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปด้านการผลิตที่โรงแรมลักษวรรณรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเพื่อสนับสนุนกลุ่มอาชีพที่มีผลิตภัณฑ์ต่างๆสามารถพึ่งตนเองได้และบุคลากรในกลุ่มก็มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการวางแผนพัฒนากลุ่มเข้าสู่ระบบธุรกิจได้ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบการโอท็อปแล้ว สอง ครั้ง รวมจำนวน หนึ่งพันสิบสอง ราย มีผลิตภัณฑ์รวม หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ผลิตภัณฑ์และพบว่ามียอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเมษายนปีนี้ได้จำนวนไปแล้วกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท พันตำรวจเอกวรวิทย์ปานปรุงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาสั่งการให้สถานีตำรวจภูธรทั้ง แปด อำเภอสำรวจเส้นทางการปั่นจักรยานเพื่อให้นักปั่นทุกคนมีความมั่นใจพร้อมจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกจัดทำป้ายสัญลักษณ์บอกทางตลอดทุกอำเภอเตือนสติคนขับรถยนต์ให้ระวังทั้งรถจักรยานยนต์คนเดินในเส้นทางทั่วไปในเขตเทศบาลและทางหลวงพร้อมแนะนำเส้นทางปลอดภัยให้กับนักปั่นจักรยานเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะว่าจังหวัดพังงาเขาเป็นจังหวัดที่มีธรรมชาติสวยงามที่สุดและคงความอุดมสมบูรณ์ ส่วนที่จังหวัดสมุทรสาคร นายโสพลทองดีรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เปิดที่ทำการศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สอง เพื่อทำหน้าที่เฝ้าระวัง ดูแลและฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง บริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนบนโดยตรง มีพื้นที่รับผิดชอบ ห้า จังหวัดด้วยกัน ได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ สมุทรสงคราม เพชรบุรี และจังหวัดสมุทรสาคร นอกจากนี้ยังรวมถึงเขตหนึ่ง เขตปกครองพิเศษก็คือกรุงเทพมหานคร มีความยาวชายฝั่งยาวทีเดียวค่ะ ประมาณ สองร้อยห้าจุดสาม กิโลเมตร และรวมพื้นที่รับผิดชอบทางทะเล ประมาณ หกร้อยสิบห้าจุดเก้า ตารางกิโลเมตร จึงตั้งศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สอง เพื่อให้การปฏิบัติภารกิจของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มีประสิทธิภาพและเกิดการคุ้มครองทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้อย่างยั่งยืน นายประจิตแก้วลารักษาราชการแทนนายอำเภอขุนหาญเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดเตรียมงานเทศกาลผลไม้และของดีเมืองขุนหาญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกำหนดการจัดงานเทศกาลระหว่างวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคมนี้ที่สนามกีฬาวงกลมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษพร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมมากมายทีเดียวค่ะอาทิการเปิดสวนผลไม้ให้นักท่องเที่ยวเดินเข้าไปด้วยตัวเองเข้าชมชิมและพักผ่อน การแสดงศิลปวัฒนธรรม วิถีชีวิตของแต่ละชนเผ่า และการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีขึ้นชื่อประจำจังหวัด และมาปิดท้ายกันค่ะที่การเตรียมความพร้อมสำหรับการประชุมระหว่างประเทศภูดู ประตูแห่งมิตรภาพและโอกาสที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยพลเอกสิริทิวพันธ์ประธานสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีน เป็นประธานการประชุมติดตามความคืบหน้า และมีการกำหนดให้เชิญท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในการเปิดงาน พร้อมเชิญคณะทูตประจำประเทศไทย เจ้าแขวงผู้ว่าการรัฐสปป.ลาวและเมียนมาเข้าร่วมหารือถึงความร่วมมือในระดับอนุภูมิภาคในทุกด้าน พร้อมทั้งจะจัดเสวนาเพื่อศึกษาถึงความต้องการปัญหาอุปสรรคและแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของจุดผ่านแดนถาวรภูดูระหว่างภาครัฐและเอกชนในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทยกับแขวงหลวงพระบางแขวงชัยบุรีสปป.ลาวด้วยภูมิภาคยามเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ